สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีรถสภาพดีๆ สภาพสวยๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปชมว่าเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไง ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด รถปี สองพันสิบสอง เป็นตัว Smart Cab นะครับผม มาดูสภาพและก็รายละเอียดรอบๆคันภายนอกกันก่อนนะครับ รถคันนี้ตัวถังโดยรวมนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ให้ดูสภาพสีรอบๆนะครับ สีก็คือเรียกว่าเงาสวยทั้งคันเลยดีกว่านะครับไม่มีตำหนินะครับผม สภาพสีนะครับ สีสวยสีเงาทั้งคันนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มเท่าที่ผมดูด้วยสายตาไม่มีนะครับ สีค่อนข้างเงาค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ มาดูภายในนะครับผมเปิดให้ดูก่อน ตัวนี้ตัว Smart Cab เปิดแคปได้นะครับ ภายในก็สภาพเดิมๆครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าลายเดิมนะครับผม พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ วิทยุเดิมนะครับผม ภายในถือว่าสวยใหม่สะอาดนะครับผม เจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีนะครับพวกแผงประตูนะครับ สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผม เซ็นทรัลล็อก ก็ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวผมทดสอบระบบไฟฟ้าเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับนะครับ ในส่วนยางนะครับ ยางจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ให้ดูดอกยางเลย ดอกยางนี้ใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ คัดซีสวยๆใสๆเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีผุนะครับ ไม่ผุเลย ไม่ผุ ไม่มีสนิม ไม่มีแดงนะครับ ดูเลย นะครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นปูกระบะนะครับผม สภาพค่อนข้างใหม่ทีเดียว มาดูกันต่อที่ภายในห้องเครื่องนะครับ มาที่ตัวเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ตัวถังนะครับ รถคันนี้ตัวถังสวยมากนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มนะครับ ไม่เคยถอดทำสีนะครับ สีค่อนข้างจะเดิมแทบทั้งคันนะครับ คานหน้าเดิมๆแน่นอนนะครับ ตัวเลขแล้วก็อักษรต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่ผมเปิดแอร์อยู่นะครับ รอบเครื่องก็จะนิ่งนะครับ รอบไม่สะดุดไม่สวิงนะครับ ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับ นะครับ รอบเดินเบาก็จะนิ่งๆนะครับผม เสียงเครื่องก็จะเงียบๆนะครับ เครื่องถือว่าสมบูรณ์มากครับผมรถคันนี้ครับระบบไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวติดหมดทุกดวงครับผมรถคันนี้โดยรวมนะครับ รถคันนี้ผมถือว่าเป็นรถที่สภาพสวยและพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวถังเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม เครื่องปกตินะครับผม ระบบแอร์ ระบบไฟฟ้าภายในก็ใช้งานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ในส่วนราคานะครับ รถคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ก็โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรืออ่าท่านอาจจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง แต่ว่ารถคันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัว Smart Cab แคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆครับ รถไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ผมให้ดูสภาพภายนอกอีกทีนึง ผมก็ขอจบคลิปการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงทุกท่านก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ